สวัสดีครับ วันนี้มาขอเล่าเรื่องที่ควรจะรู้ และก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานศพ งานศพของผู้สูงอายุ ประกาศนี้มีตั้งแต่ปี 2562 แล้ว แต่ผมเห็นว่ามันมีคนที่รู้เรื่องนี้ก็น้อยมาก ก็เลยมาขอเล่าให้ฟังหน่อย เขาเรียกว่าค่าจัดการงานศพตามประเพณีของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยที่จะเข้าเงื่อนไขนะครับ ตั้งแต่ต้องมีอายุเกินกว่า 60 ปีขึ้นไป 1 และ 2 มีสัญชาติไทย 3 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เฮ้ย แต่ถ้ามันมีคำถามว่าแล้วพ่อแก่แม่เฒ่าตายายฉันไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำยังไงดี ก็ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ครับ คือ 1 ต้องไม่มีรายได้ของตนเองนะครับ เกิน 100,000 ต่อปี คือปีหนึ่งห้ามเกิน 100,000 นะ 2 เนี่ย ถ้าเขามีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆ มีรถ มีมอเตอร์ไซค์ มีฉลากออมสิน ฉลากธกส. อะไรก็แล้วแต่มีเงินฝากเนี่ย รวมแล้วต้องไม่เกินแสน มีบ้านได้ไหม มีที่ดินได้ไหม ได้ครับ แต่ต้องไม่เกิน 1 ไร่ และต้องไม่เคยขอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ผ่านนะ ถ้าขอแล้วไม่ผ่าน อันนี้ไม่เข้าเงื่อนไขตัดออกไปเลย แต่ถ้าอยู่ในเงื่อนไขแบบนี้ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพ ไปขอใบรับรองที่สำนักงานเขตได้ครับ ให้ท่านผอ.ออกให้ได้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ไปหากำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน นายกอบต. ให้เขาออกหนังสือรับรองให้ได้เหมือนกัน แล้วก็เอาหนังสือรับรองพร้อมกับเอกสารที่มีก็คือใบมรณบัตรของผู้ตาย 2 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือหนังสือรับรองนะ 4 บัตรประชาชนของผู้ขอ 5 หนังสือจดทะเบียนของวัด จดทะเบียนโบสถ์ มัสยิด เพื่อจะได้รู้ไงว่าตายเมื่อไหร่ จัดงานศพอะไรกันยังไง แบบนี้เอาไปประกอบ และก็สมุดบัญชี ถ้าไม่เอาสมุดบัญชีก็ไปขอรับเงินสดได้ ณ ที่ผู้สูงอายุอยู่ตอนที่ท่านตายเนี่ย อยู่อำเภอเนี้ยก็ไปขอที่อำเภอนี้ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร แต่ต้องไปยื่นขอภายใน 6 เดือนนะ ไม่ใช่ว่าระยะเวลาเลยไปแล้วนึกขึ้นได้ย้อนกลับไปเอา อันนี้ไม่ทันแล้วนะครับผม และถ้ามีปัญหาทางกฎหมายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผัวมีเมียน้อย เมียมีชู้ แบ่งมรดกทรัพย์สินอะไรยังไงกันก็แล้วแต่เนี่ย ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ทักเข้ามาสอบถามได้ที่กลุ่มนี้ครับ หรือจะสอบถามผมเป็นการส่วนตัว เฮ้ย ทักมาคุยกันหน่อย ได้ไม่มีปัญหา Facebook นี้เลย และผมมั่นใจว่าผมยังมีคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นสาระความรู้ที่อยากให้รู้ทุกๆคลิปเลยเนี่ย รบกวนไปดูกันหน่อย และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากจะให้คนอื่นรู้ด้วยก็รบกวนจริงๆครับ ช่วยแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้ เงิน 3,000 บาทอาจจะไม่เยอะ แต่เชื่อเถอะว่าสำหรับหลายๆครอบครัวมันก็สำคัญนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สวัสดีครับ